สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเอาเจอกันอีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่ 16 นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนการสอนนะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็เป็นไงลูก ก็จะ ทำการทดสอบแล้วนะคะเวลาทำข้อสอบเนี่ยเด็กๆต้องเป็นไงคะตั้งใจฟังคุณแม่คุณพ่อนะลูกนะไม่ดื้อไม่ซนนะคะตั้งใจทำข้อสอบให้ดีนะคะ เขียนสวยๆ คิดบวกเลขดีๆนะคะ คุณครูก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการสอบนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะลูกนะมาเจอกันในส่วนของเสริมประสบการณ์สาระที่2เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน่วยอนุรักษ์ไทยนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการทำเครื่องจักสานนะคะเครื่องจักสานเนี่ย เป็นหัตถกรรมอย่างหนึ่งนะคะซึ่งมนุษย์เนี่ยคิดค้นขึ้นมาเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะผลิตขึ้นโดยการสอดการขัดและการสาน ของวัสดุที่มีลักษณะเป็นเส้นเป็นริ้วนะคะเพื่อให้ได้ลวดลายและสีสันที่สวยงามนะคะเอาเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ลูกดูนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยตะแกรงนะลูกนะแกรงเนี่ยทำจาก อะไรเอ่ย ไม้ไผ่นะลูกนะโดยการสอดการขัดเข้าไปนะคะเพื่อให้ มันมีความคงทนนะคะแล้วก็ใช้เชือก ผูกมัดอีกทีนะลูกนะแล้วก็มีที่จับด้วยนะคะเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะประโยชน์ก็ใช้ใส่สิ่งของต่างๆได้นะลูกนะมีช่อง เป็นช่องแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะลูกนะต่อไป เป็นอะไรเอ่ย เป็นกระเป๋าใช่ไหมลูกกระเป๋านี้ทำจากจูดนะคะ โดยการสอดเข้าไปแล้วก็ ให้มันแน่นนะคะแล้วก็ตกแต่ง สีสันเป็นรูปให้สวยงามนะคะกระเป๋าแบบนี้มีขาย ที่แถวพัทลุงลูกที่ทะเลน้อยไว้ขายนักท่องเที่ยวนะลูกนะ เนี่ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ดูนะคะเอานี่เป็นอะไรเอ่ยนี่ก็เป็นตะกร้านะคะตะกร้าไว้ใส่สิ่งของเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะสีสันสวยงามนะคะ ต่อไป เป็นอุปกรณ์ เครื่องมือหาปลานะลูกนะอะไรเอ่ยเป็นสุ่มใช่ไหมลูกสุ่มแล้วก็ใส่ใช่ไหมคะเนี่ยไว้ใส่เวลาเราไปหาปลาเนี่ยเราก็เป็นไงคะ ใช้สุ่มเนี่ยสุ่มลงไปปลามันก็จะติดใช่ไหมลูกนะคะเนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะคะเนี่ยเป็นการ ทำโดยไม้ไผ่นะลูกนะนำมา สอดแล้วก็มี ขัดแล้วก็มี อะไรเอ่ยมีเชือกรัดอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยคือเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ลูกทำในส่วนของแบบฝึกเขาบอกว่านะคะในส่วนของแบบฝึกเนี่ยวาด ให้วงกลมภาพที่เป็นเครื่องจักสานนะคะเมื่อกี้คุณครูให้ลูกดูเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะเครื่องจักสานมีอะไรบ้างเอ่ย ตะแกรงตะกร้ากระเป๋าใช่ไหมคะ เดี๋ยวลูกก็ดูในส่วนของแบบฝึกว่าอันไหนเอ่ยที่เป็นเครื่องจักสานลูกก็อะไรคะ วงกลมนะคะเมื่อวงกลมแล้วก็ต้องเป็นไงลูก ตรวจสอบดูก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีสิ่งของเนี่ยที่เลียนแบบใช่ไหมลูกอย่างตะกร้าเนี่ยมันก็อาจจะทำจากพลาสติก ใช่ไหมคะพลาสติกด้วยก็ได้ใช่ไหมลูก ตะแกรงก็เหมือนกันลูกบางทีมันจะมีอะไรเอ่ยทำจากพลาสติกใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มันทันสมัยใช่ไหมลูกลูกก็ต้องดูให้ดีก่อนนะคะว่า สิ่งของอันไหนที่ทำเป็นเครื่องจักสานนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องเป็นไงคะฝึกเขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ